กูชันซอง แต่ว่าภาษาอีสานจะเป็นกูซ่านช่อง แต่ว่าเสียงนั่นบอกยังละแต่ว่าเสียงนั่นแต่ว่าเสียงนั่น แต่ว่าเสียงนั่น
เฮามาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่
อ๋อ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋าครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋านะครับวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับผมไปดูวิธีการการเป็นนักพากย์นะครับผมนะครับผมครั้งแรกเลยที่ผมจะต้องมาพากย์เสียงเป็นภาษาอีสานนะฮะใส่กับซีรีส์เกาหลีนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่าทำกันยังไงบ้างนะครับผมตามมาเลย เอาละครับตอนนี้ก็ถึงที่มาลงเสียงพากย์แล้วนะฮะนี่ครับตึกนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเข้าห้องอัดเลยครับ ไป เราเข้ามาอยู่ที่ออฟฟิศเขาแล้วนะครับ
เอาแล้วครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับวันนี้ถ่าย vlog ด้วยนะฮะ
เอาถ่าย
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาใช้ห้องนี้นะครับนี่ครับห้องพากย์มีไมค์ นะครับหูฟังแล้วก็จอ โปรดิวเซอร์เขาอยู่ตรงนี้นะครับคอยเป็นคนไกด์ให้ว่าควรจะใช้คำอีสานคำไหนบางทีผมก็พูดภาษาอีสานไม่ได้นะครับผมก็บางคำก็เพี้ยนๆก็ต้องให้เขามาซ่อมอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆวันก่อนเคยมาอัดแล้วนะอยู่ห้องนู้นแต่วันนี้นักพากย์ตัวจริงเข้ามานักพากย์ตัวสำรองต้องย้ายมาห้องนี้นะครับแต่ว่าคล้ายๆกันเลยไป กินข้าวก่อน เดี๋ยวจะไปให้ดูเดี๋ยวกินข้าวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะให้ดูเวลาอัดนะครับว่าเป็นไงครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเติมพลังก่อนนะครับเพราะน่าจะยิงยาวนะครับถึงมันสัก3 ทุ่มกะไว้นะครับ4 ตอนเดี๋ยวไปดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับยากมากการพากย์เนี่ยโคตรยากบอกเลยยากสุดๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วพี่ชื่ออะไรครับ
พี่เสกครับ
พี่เสกผมเต๋านะครับ
ครับผม
วันนี้พี่เสกจะมาช่วยผมแปลใช่ไหม
คงไม่ต้องแปล
วันนั้นก็แปลเยอะอยู่ครับอะตอม
ยากหรอมั้งใช่ไหมฮะ
ยากอยู่ครับเพราะว่าบางที
อ๋อครับผม
ผมยังเว่าเพี้ยนอยู่พูดเพี้ยนอันนี้พี่เสกนะครับทักทายเข้ามานี่ยูทูบเบอร์ฮะเราไปลง
อ๋อ
YouTube เดี๋ยวพี่เสกอยู่ข้างนอกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจะนั่งอยู่ในห้องนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวพูด
ครับครับ
อ่า
ผ่านไมค์เข้าไป
อ๋อครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเริ่มมาเลยนะครับ อันนี้ก็ตอนที่ 5 แล้วนะครับ Hotel Del Luna เป็นกูชันซองแต่ว่าภาษาอีสานจะเป็นกูซ่านช่อง กูช่านซ่องว่าเป็นภาษาอีสานนะครับนี่เดี๋ยวจะมีภาพขึ้นมาตรงนี้นะครับเราก็จะใส่หูฟังฟังเสียงของตัวละครอื่นนะครับพอถึงตาเราเนี่ยเราก็จะพูดของเราไปนะครับมาดูบทก่อนนะบทเยอะด้วยเพราะว่าเป็นบทพระเอกนะครับ ยากอยู่ยากอยู่ มีเกือบทุกหน้าฮะ ยาวๆทั้งนั้นต้องวอร์มเสียงก่อน ทีมห้องข้างหลังนะครับจะเป็นพี่เสกนะครับเป็นคนเช็คคำภาษาอีสานนะครับแล้วก็พี่เอกจะเป็นคนเขาเรียกว่าเป็น produce นะครับเป็นคนคุม control นะครับแบบว่าถ้าสมมติว่าผมพูดไม่ทันเงี้ยเขาก็จะกรอภาพกลับมาให้พูดใหม่ประมาณนี้ครับก็จะอยู่กันอย่างนี้แหละทั้งวันเลยนะครับวันนี้ก็เริ่มงานประมาณ บ่ายโมง50 มาดูกันว่า4 ตอนนะครับผมจะเสร็จไหมดีกว่าวันนี้นะครับนี่ครับพี่เอกมาแล้วนี่พี่เอกมาแล้วพี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่เอกครับพี่เอกนี
สวัส่ดีครับ
โอ้โห
สุดยอดครับน้องเต๋า
ครับผม
ครับผม
นี่มันก็จะมีภาพบอกแล้วก็มีวินาทีเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมประโยคแรกภาษาอีสานว่าไงดีแต่ว่าเสียงนั่นบอกยังละแต่ว่าเสียงนั่นแต่ว่าเสียงนั่น แต่ว่าเสียงนั่นโอ้ย ทำไมเหรอภาษาอีสานมากเลยแม่นยังเหรอแม่นยังเหรอบริบาบริบา บริบา บริบา
บ่ได้บ้า
แค่ตกใจ
บ่ได้บ้าแค่ตกใจจนคุมเจ้าของบ่อยู่
อ๋อจนคุมเจ้าของบ่อยู่
พี่ว่าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ พี่เต๋าคิดว่ารอดไหมคะ
รอดครับ
รอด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 
รอดเนาะต้องรอดเนาะ
พร้อมครับ แต่ที่เจ้าเห็นหมู่ข่อยจิตอ่อนบ่ร่วมพิธีบ่ได้ เจ้าลองเลือกเจ้าบ่าวซุมนี้เราจากไปพร้อมกัน ข่อยเห็นให้เจ้าได้ซ้ำนี่ล่ะ
ไอ้ตรงนี้มันเป็นการพูดกับตัวเอง
เฮ้ยเห็นอีหยังข่อยเห็นอีหยังวะ
เฮ้าแต่ ถ้าเป็นการพูดกับตัวเองอะเฮ้ามาเห็นอีหยังอยู่นี่ ก็ได้
เฮาเห็นอีหยังอยู่นี่
ก็ได้
ก็ได้
คิดซะว่าเป็นความฝัน
ก็ได้ คิดซะว่าเป็นความฝัน พอตื่นขึ้นมาแล้ว
สุยาง
สิหายไป
สุยาง
สุยาง
กะสิหายไป
สุยาง กะสิหายกะ สิหายไป
A few moments later.
โอ้เฮ็ดอีหยังอยู่เนี่ย ก็ได้ คือสิว่าเป็นความฝัน พอตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยสุยางกะสิหายไป ตัวอย่างตอนต่อไปโอเคครับ เล่าอะไรนี่พี่ เล่าแต่งโตคือนะครับโชซ่อนเป็นกษัตริย์ผู้ใด ผู้ใดนะ คนเป็นกษัตริย์คนใดนะข่อยเป็นกังวลอีหลีข่อยเป็นกังวลหลาย
A few moments later.
เราแต่งโตคือกษัตริย์โซ่ช่อนเป็นกษัตริย์คนใด ข่อยเป็นกังวลหลายไอ้ข่อยเป็นกังวลหลาย โชซ่อนโชซ่อนเราแต่งโตคือกษัตริย์โซ่ช่อนโชซ่อนโชซ่อน โชซ่อน <laughs> โชซ่อน เราแต่งโตคือกษัตริย์โชซ่อนเป็นกษัตริย์ผู้ใดนะ เป็นกษัตริย์คนใดอ๋อเป็นกษัตริย์คนใด ครับเป็นกษัตริย์คนใดนะ ข่อยเป็นกังวลหลาย ข่อยยอมให้เจ้าเป็นแบบนี้บ่ได้ครับ เสร็จแล้วหนึ่งตอนเสร็จแล้วหนึ่งตอนนะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งอันนี้ถือว่าเร็วขึ้นเพราะว่าบทมันน้อยเดี๋ยวดูตอนต่อไปเหอะบทเยอะเรียบร้อยแน่ๆฮะก็4ตอนนี้น่าจะสักประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็หวังว่า น่าจะดีขึ้นนะครับ โอเคภาษาอีสานก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงก็ต้องขอประทานอภัยคนดูด้วยนะฮะโอเคครับไป ยาวๆไปคืนนี้นี่เรามาดูห้องอื่นเดี๋ยวที่เขาอัดกันดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่มาดูห้องอัด
เสร็จแล้ว
นี่มืออาชีพ
ในหนังเรื่อง A Moment to Remember จองอูซองกับซุนเยจินดื่มโซจูด้วยกันที่ร้านข้างถนนนะครับ
จองอูซองกับซุนเยจิน
นี่เขาอัดอยู่สดๆเลยนะ1 2 3 4 คน4คน พร้อมกัน
ที่ร้านข้างถนนนะครับ
นี่เป็น ครั้งแรกของคุณเลยหรือเปล่าเหรอคะโอ้โหเลยหรือเปล่าเหรอคะ
อะไรครับแม่
รุนแรง
คุณพี่มาจาก คุณพี่จังหวัดอะไรคะคุณพี่อยู่จังหวัด
ขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นเป็นยังไงบ้างคะวันนี้กี่ตอนละคะ
1 2 3 3ตอนเรียบร้อยแล้วครับ
ซีรีส์
เข้าที่ตอนที่4
เป็นยังไงบ้างคะคุณเต๋า
น้องเก่งมากครับ
แปลว่า
เป็นคนที่มีพื้นฐานภาษาอีสานอยู่แล้ว เราก็แค่มาปรับสำเนียงแล้วก็เรียงคำใหม่แค่นั้นเองครับ
เราอีสานรัวๆเลยเนาะ
ครับ
วอรัว
บอกรัวๆครับถ้าเกิดว่า
เครื่องมิ่น
สำเนียงบ่ได้ความหมายมันก็สิเปลี่ยนครับ
ขอบคุณค่ะไม่ควรละค่ะ
ตอนนี้นะครับเวลา 1:44 น.นะฮะ เราพากไปแล้วทั้งหมด4ตอนนะครับทำลายสถิติใหม่เมื่อครั้งที่แล้วได้แค่4ตอนวันนี้น่าจะได้ประมาณสัก5ตอนนะฮะก็ดีครับวันนี้บทน้อย <laughs> ไม่เยอะมากเติมพลังก่อนนี่เลยนี่ครับนี่มีไส้กรอกอีสานไก่ย่างส้มตำแล้วก็กินพริกหน่อยนะครับไม่คิดว่าการพากย์เนี่ยจะทำให้ตัวเองหิวขนาดนี้ขออนุญาตกินไปพูดไปนะฮะ ลองก็แบบพากย์ยากมากต้องมีเสียงแบบ วิ่งวิ่งวิ่งอะ แต่เราต้องนั่งอยู่ไง นั่งอยู่แต่ว่าวิ่ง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 ต้อง มีหอบต้องทำหน้าหอบอะไรแบบโอ้โหยากเหมือนกันไม่เหมือนการแสดงนะการแสดงเราได้แสดงเลยมันก็ออกมาตามนั้นแต่ว่าภาพต้องใช้เสียงสื่อสารยากนะไม่ใช่ไม่ยากก็แต่ว่าโชคดีครับก็มีพี่ๆ2คนนะครับเป็นคนคุมนะครับทั้งตรง control แล้วก็คนมาคุมเรื่องของภาษาด้วยนะครับก็ได้ความรู้เยอะก็มี2เรื่องที่ได้พากย์นะครับผมก็มี Hotel Del Luna แล้วก็ Princess Isle นะครับPrincess Isle องค์ชายอินไม่ใช่ ภาคองค์ชายอินภาคองค์ชายชินเวอร์ชันเกาหลีนู่นเลยนะครับก็แต่ก็เป็นเวอร์ชันภาษาอีสานนะครับก็เป็นเรื่องแรกของผมที่เป็น2เรื่องแรกของผมที่ได้มาลงเสียงภาษาอีสานนะครับปกติเล่นละครอีสานอย่างเดียวนี่ได้มาลงเสียงเป็นอีสานแล้วครับก็ฝากผลงานด้วยแล้วกันครับผมขออนุญาตไปกินต่อแล้วครับผม ไป กะเพราโอ้โห มันอร่อยอย่างนี้นี่โอ้โหเสียบขนาด เหนื่อยเจ็บคอ พักผ่อน เรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ก็ได้ทั้งหมด 5 ตอนด้วยกันนะฮะยังเหลืออีกประมาณ7 ตอนสำหรับเรื่องแรกและเรื่องต่อไป 24 ตอนนะครับผมลุยกันต่อไปยาวๆเจอกันที่นี่ยาวๆพากย์จนเสียงแหบเสียงแห้งกันไปยาวๆครับผมถ้าใครชอบนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับหรือว่าอยากจะเห็นอะไรในรายการติดเต๋าก็พิมพ์แล้วก็เม้นบอกได้เลยนะครับผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กลับบ้านไปนอนไม่ไหวแล้ว ใช่ไหมไป อะไรถ่ายอยู่เหรอซ้อม acting